ปลาทูทอดข้าวเหนียวและแจ่ว เอาแซ่บบ่ แซ่บแซ่บแซ่บแจ่ว ป้อนลูกน้อยก่อน ป้อนเบบี้ก่อนเฮ็ดคือจั่งเป็นเบบี้ เอาพอเอาหัวไปแทะ แซ่บบ่ลูก ลูกข่อยแซ่บ เปิดข้าวเหนียว เอาอีกบ่ ยับมาหาแม่ เออ คนน้อย คนน้อยกินเผ็ดแซ่บเด้ ลุงแทะหัว แทะหัวปลาทูแล้วจ้าล่าสุด แม่กับลูกมาเก็บตก จำลายบ่ได้มันเผ็ดแฮง เอาผักลวกหรือผักสด
ผักสด
กินผักสด เหงื่อแตกเหงื่อแตก แซ่บมันอีกบ่ ปลาทูก็มีก้างนิดนึง ทางนั้นสำลักแล้ว ลุง มา ยับมา ยับมา เอาไปเอาอีก เอ้ย ลงอีก เอื่อย เอื่อยว่าได้ตื่น เอื่อยใหญ่ว่าได้ตื่น หรือตื่นแล้วบอกมา
ตื่นแล้ว
อ่ะ ครับ โอ้ เอาอีกบ่ ป้อนข้าวลูก ป้อนข้าวลูกกับแจ่ว กับปลาทู แซ่บบ่ ยำหัวปลาทูกรอบๆ ไปเลย ลุง เลี้ยงง่ายแท้เด้ แมงบ่ง คำหนึ่งเนาะ สิได้ลาท่านผู้ชม หนูก็จั่งกินต่อไป เผ็ดบ่ กินแจ่วเก่ง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ